อาหารอินเดียไหม
อินเดีย
อ๋อเคยกินไหม
อ่าเคยกินที่สิงคโปร์
เคยกินที่สิงคโปร์ แต่ว่าคุณยังไม่เคยกินที่เมืองไทย นี่นะครับเป็นนมที่โรฮาชอบมากๆเลยนะครับ โรฮาดื่มเป็นประจำเลยนะครับ
เคยจำว่าใช้มืออันเดียวค่ะ
แบบนี้ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ใช้มืออยู่
แบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FatMango Channel เนื่องจากว่ามะม่วงเป็นคนชอบกินนะครับ วันนี้วันหยุดของผมก็เลยพามะม่วงไปกินนะครับ
โอ
อยากกิ้นอะไรครับ
กินอะไรอ๋อปกติกินอะไรก็ได้แต่ฉันชอบเผ็ดๆอ่ะ
จะพาคุณไปกินอาหาร
อ่ะ
ประเทศนี้ครั้งแรกเลย อุ้ยคุณ
ประเทศนี้ครั้งแรกด้วย
อ๋ออาหารอินเดียไหม
อินเดีย
อ๋อเคยกินไหม
อ่าเคยกินที่สิงคโปร์
เคยกินที่สิงคโปร์ แต่ว่าคุณยังไม่เคยกินที่เมืองไทย ก็เลยจะพาคุณเนี่ยไปลองอาหารอินเดียที่เมืองไทยครั้งแรกเลย เพราะว่าที่เมืองไทยอ่ะไม่ว่าอาหารชาติไหนอร่อยทุกชาติครับ
ใช่ใช่
เมืองไทยนี่อร่อยที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ได้
จริงๆแต่ก่อนอื่นนะครับ ไปดูโรฮาก่อนครับว่าพร้อมกันหรือยังนะครับ โรฮา โรฮา
ขับรถอยู่
พร้อมพร้อมถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้น
손 들으세요. 준비된 사람 손 들으세요.
สงสัยยังไม่พร้อม
어
แสดงว่าเขากำลังต้องการอะไรสักอย่าง
ต้องการอะไรคะ
ไปดูกัน อร่อยใช่ไหมครับโรฮา นี่นะครับเป็นนมที่โรฮาชอบมากๆเลยนะครับมะม่วงเขาซื้อให้โรฮาดื่มเป็นประจำเลยนะครับมะม่วงเขาบอกว่าเลือกนมให้ลูกเนี่ยจะต้องเป็นนมที่เสริมสารอาหารสูงเท่านั้นนะครับ นี่เลยครับตัวนี้เลยนะครับ Hi-Q ยู เอช ที นะครับเป็นนมสูตรที่เหมาะกับโรฮานะครับที่เป็นวัยเรียนรู้เขามีสารอาหารที่อัดแน่นเต็มกล่องนะครับเป็นรสชาติที่โรฮาชอบมากๆ แล้วเขาก็มี ดี เอช เอ ที่ช่วยพัฒนาการของสมองแล้วก็การเรียนรู้ให้โรฮาจดจำได้อย่างแม่นยำนะครับ และเขานะครับก็ยังมีใยอาหาร กอส แอล ซี ฟอส นะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกของเราแข็งแรงไม่ป่วยง่ายด้วยครับ แอบบอกนะครับ สูตรนี้นะครับเขาผลิตจากนมโคแท้และมีแคลเซียมสูงมากสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ไปหาซื้อตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าช่องทางออนไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะไปไปไป let's go ไปเที่ยวกันเถอะเอาละครับตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า
อืม
Flavor of India นะครับ
อินเดีย
อยู่ซอยลาซาน ห้าสิบแปด เมื่อมาครั้งแรกนะครับ เราก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่ร้านนี้เป็นเจ้าของร้านเป็นดาราทางช่อง เจ็ด นะครับผม
อ๋อ
ชื่อน้องเกรซ
น้องเกรซ
ยังไงก็ไปหาข้อมูลดูได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้น้องเขาไม่อยู่ครับ วันนี้พ่อเขาอยู่
อ๋อหมายถึงว่าพ่อเป็นคนอินเดีย
ได้ ใช่
อ๋อ
พนักงานทุกคนก็อินเดีย บรรยากาศร้านก็เป็นอินเดียสไตล์เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
กะ
เชิญครับ โอเคนี่นะครับ เป็นเจ้าของร้านนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ก็เป็นนี่เป็นคุณพ่อของน้องเกรซนะครับ
อืม
เปิดร้านอยู่ที่นี่เปิดนานหรือยังครับ
เอ่อที่นี่จะเป็น สี่ ปีกว่าแล้ว แล้วที่เดิมอีก สี่ ปีก็รวมกันประมาณ แปด ปีแล้ว
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
เป็นเอ่อเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมี
ครับอืม
starter เป็น appetizer สองอย่างนะฮะ ก็มีไก่ย่างเตาโอ่งหรือว่าที่เราเรียกว่า
ครับ
tandoori chicken
อืม
เตาโอ่ง
ทันดูรีอ๋อ
อืม
tandoori chicken
รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักนี่ดัง ดังใช่ไหมคะที่อินเดียดันทันดูรี
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นสตรีทฟู้ดของอินเดียคือปานิปุรีคล้ายลูกปิงปองนะ
ไม่น่าเชื่อ
คือบัว
ฮะ
ครับ
แล้วก็เจาะเจาะเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องใส่น้ำ
อืม
แล้วก็สามารถทานได้ทั้งลูกฮะ
เอาที่ทาง เจ้าของร้านแนะนำดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่เคยกินอาหารอินเดียกันมาก่อนเลย
อ๋อโอ้ดี
ได้ครับ
ครับผม
สักครู่เดี๋ยวให้ทางครัวยกอาหารมาเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราต้องเคาะก่อน เคาะก่อน
อืมท่านรู้ยังไงอ่ะนี่ก็
นี่แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่นี่ลงไป
อืม อืม
อืม ต้องใส่
เหรอ
ใส่แล้วอร่อย อ่ะ แล้วอันนี้เป็นไงบ้างครับ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้
อันนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
ปานิปุรี
ปานิบุรี
อืม เอากินแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
กินแล้ว ก็อร่อยเค็มนิดนึง
อันนี้ก็รสชาติเอ่อจะออก
แล้วก็ ไอบอกว่าเหรอ
จืดๆเค็มๆนิดนึง แล้วก็
เขาบอก
จิ้มซอส ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับ อ่า ออเดิร์ฟ อืม
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เป็น chicken curry
โอ้
ดูเครื่องแกงจะต่างกันเลยฮะ
อ๋อ โอเค
อ
อันืนี้ลอง
ม
butter chicken ไปแล้ว นี่นะครับ อันนี้จะเผ็ดหน่อยนะ
อืม อันนี้คอรี่ธรรมดาคือหมายถึงว่า
อ๋อเมวอ
รสชาติรสชาติ
เมวอภาษาเกาหลีแปลว่าเผ็ด
ปกติ
อ่า เมวอ
ชอบชอบ
โอเคครับเมวอกะกะ
อืม
ลองข้าวผัดบ้างสิ
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เป็น chicken biryani
โอ้
อืมที่อาหารอินเดียนี่ส่วนใหญ่จะใช้ไก่ใช่ไหมฮะ
เอ่อมีไก่มีแพะมีกุ้งมีปลา แล้วก็ไข่
อ๋อ
อืม
ไก่แพะกุ้งปลาแต่เขาจะไม่กินหมูกัน
หมูเอ่อคือร้านอาหารใหญ่ๆส่วน
อืม
เอ่อบางแห่งก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อวัว แต่ปัญหาของเราคือ
อืม
พอเราเอาเนื้อวัวเข้ามาคนอินเดียจะไม่เข้าร้านเลย
อืม
ถ้าเอาเนื้อหมูเข้ามามุสลิมก็ไม่เข้าร้านเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจที่ตัดสองรายการนี้ทิ้งไปเลย
ครับเมนูไอ้แป้งอันเนี้ยแล้วก็เคอรี่นะครับนี่เป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดเลย
맛있어 토 마토 토 마토 토마토
ที่ชอบอันไหนที่สุดแล้วไก่ชอบที่สุดไหม
ใช่อร่อยแต่เนี่ยก็เฉยๆอร่อยค่ะเยี่ยมชอบคอรี่มากค่ะอันเนี้ย
อืมอืมอืมให้ดิ
หวานนิดนึง
อืม
อันนี้ก็อร่อยมากค่ะชอบแบบเนี้ยเหนียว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 เคยจำว่าใช้มืออันเดียวค่ะ
แบบนี้ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ใช้มือเยอะ
แบบนี้ค่ะ อืมอันนี้หวานเลยอ่ะหวานแล้วก็อร่อยจริงๆด้วยค่ะ
อืม
อืม
จานออกเป็นชานมอินเดียใส่ขิงด้วยอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเยี่ยมเลยเหรอ
ว้า맛있다 맛있어 이거 이거 닭고기야 닭고기
สำหรับผมนะอันนี้อันนี้
อืม
อันนี้
อืม
แล้วก็แป้งอันนี้
อืม
ต้องสั่งสำหรับคุณล่ะ
ใช่เหมือนกัน
เอ้าทำไมต้องเหมือนกันอ่ะ
อ๋อยารวยอ่ะ
ทำไมต้องเหมือนกัน
ก็อร่อยไงจริงๆอร่อยคอรี่อ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อืม
นี่ก็อันนี้ก็อืมก็โอเคแปลกดีใช่แปลกดี
แปลกดีแปลกดี อืม หลังจากที่ลองแล้วลองอีกชอบอันนี้ที่สุดเลย
เออใช่
signature ของอาหารอินเดียครับแป้ง
อร่อยมาก
แป้งแล้วก็แกงกะหรี่นี่ขนาดกินแบบไม่ร้อนนะถ้าร้อนอร่อยมากเลยนะ
ใช่
อะไรครับ
บัว
โอ้ขอบคุณครับมาเขาก็เอากระดาษมาให้ฮะคนนี้
อืม
วันนี้เสียดายนะน่าจะให้คุณใส่ชุดอินเดียด้วยนะ
ต่อไป โอ้ดีจริงๆว่ะ
อืมเต้นอินเดียให้ดูหน่อยครับ
เต้นอินเดียยังไงคะ
เลยตามเลยก็อิ่มหนำสำราญนะครับวันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจอาหารอินเดียแบบนี้นะครับก็มาที่นี่ได้นะครับ Flavor of India เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลตรงนี้ไว้ให้เข้าไปติดตามดูกันได้นะครับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
FatMango
Mango Channel
Channel เย้บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีคร
안 녕 안녕 สวัสัดีค่ะ
บ